แม่เขาฟักสด
ถ่ายภาพแม่งรู้สึกตัวตาย
เออนั่นแหละ
ทีนี้ถ้าส่วนมากเนี่ย เออ ไปถึงปั๊บเอาแล้วก็ไป
เออขอนะได้โอเคเราเราไม่รู้ไอ้
พวกนี้เนี่ยมันกับผู้ไปเนี่ยมันมันมันจะสนิทกัน ตลาดมันไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ขึ้นกับไอ้ ตรงนี้ดีกว่ามันมีห้าคนเราทำเพราะว่าเวลานั้นให้เขารู้ มา
เออเป็นอย่างนี้
เพราะว่าจุดผ่อนปลนมันยังไม่เปิด
ใช่
แล้วห่อห่อแล้วเขาเปิดตามตามฝั่งตรงข้ามเขา
เออนั่นน่ะแล้วก็
ก็ก็คือ
ก็เดี๋ยวจะเสิร์ฟเครื่องดื่มให้
ก็เป็นต้องโยนความผิดว่าเป็นเรื่องของนายอำเภอ
เออจะกินหมดแล้วเนี่ย
ตักเลยเอาหน้าตักเลยไม่ไม่ไม่ต้องหยุด ผมว่าทีนี้เขาบอกว่านี้บอกว่า
ของของชุมชนเหมือนกัน
อืม
จะเอา
เขียนออกไอ้เฟซ ไม่ต้องลง